NFT สินทรัพย์ดิจิทัลที่จะทำให้ศิลปินในโลกยุคใหม่ มีที่ยืน มันคืออะไร สำคัญยังไง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Yoo Academy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาพูดใน The Series Digital Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ในหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเทคโนโลยีตัวใหม่ของวงการ Digital Asset นั่นก็คือ NFT ครับ NFT คืออะไร สำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูครับ ครับ ก่อนที่เราจะพูดถึง NFT กันนะครับ ผมอยากจะย้อนภาพให้ทุกท่านเห็นถึงปัญหาในอดีตก่อนในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สินค้าที่เป็น Digital Asset หรือสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาของศิลปินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการเพลง วงการหนัง วงการนักแสดง วงการโฆษณา วงการบันเทิงต่างๆนะครับ เขาได้มีสินทรัพย์ทางปัญญาเกิดขึ้นมากมาย แต่เนื่องจากความเป็นดิจิตอลในโลกยุคเก่า สินทรัพย์ทางปัญญาพวกนี้มันจึงถูก Copy มาได้นะ format ของการ Copy ไม่ว่าจะเป็นเทปผีซีดีเถื่อน มันมีเกลื่อนกลาดอยู่ในโลกในอดีตนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังมีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือสินทรัพย์ทางปัญญาอยู่ได้นะครับ เพราะเทคโนโลยีในโลกยุคเก่า หรือที่เราเรียกว่าโลกอินเทอร์เน็ต โดยมีเบื้องหลังของเทคโนโลยีในโลกอินเทอร์เน็ตคือ ที ซี พี ไอ พี มันสามารถ Copy หรือทำซ้ำได้ครับ นี่คือปัญหาของสินทรัพย์ที่เรียกว่าดิจิตอลในโลกยุคเก่าครับครับเมื่อเราเข้าใจถึงปัญหาของสินทรัพย์ทางด้านดิจิตอลในโลกยุคเก่าแล้วนะครับ มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันสามารถทำซ้ำและ Copy แล้วนำไปขายทอดตลาดต่อได้ โดยเราไม่สามารถสืบค้นต้นตอได้นะครับว่าของจริงของปลอมอันไหนมีความแตกต่างกันอย่างไรเทคโนโลยี NFT นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวนี้นะครับ NFT ย่อมาจาก Non Fungible Token ครับ NFT คือโทเค็นนะครับ ถ้าคุณได้ยินคำว่าโทเค็นให้คุณเข้าใจว่ามันอยู่ภายใต้ของเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน เพราะฉะนั้นนะครับ ความเป็นบล็อกเชนเนี้ยมันสามารถตรึงผลงานของใครคนใดคนหนึ่ง ที่เป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกนี้ให้เป็นเสมือนสินทรัพย์ที่มีลักษณะ unique เฉพาะตัวครับด้วยความที่มันมีชิ้นเดียวในโลกนี่นะครับ ผู้ที่ครอบครองสินทรัพย์ตัวนี้สามารถอ้างสิทธิ์ได้ว่าเป็นเจ้าของผลงานตัวนั้นอย่างแท้จริงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการส่งมอบจากนายกไปให้นายขอ ถ้าเราสามารถสืบค้น ในระบบบล็อกเชนได้ว่าสินทรัพย์ตัวนี้มันเป็นสินทรัพย์ที่ต้นทางเป็นของใคร เราก็จะสามารถอ้างอิงได้นะครับว่าสินทรัพย์ทางดิจิตอลที่เป็นลิขสิทธิ์อันนี้ใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง แล้วส่งต่อสินทรัพย์อันนี้ให้กับใครบ้างในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อสินทรัพย์ตัวนี้สามารถสืบค้นได้ว่ามันคือของจริงมันเลยมีค่าครับ ในอดีตความไร้ค่ามันอยู่ตรงสินทรัพย์ที่ถูก Copy และสินทรัพย์ต้นฉบับมันไม่สามารถทวนสอบได้นะครับว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของปลอม เพราะสองสิ่งนี้มันเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคำถามต่อมาแล้วเทคโนโลยีนี้มันจะถูกนำไปใช้งานอย่างไร ผมจะบอกว่านะครับแอปพลิเคชันที่นำมาใช้งานเนี่ยมันมีมากมายที่เราสามารถอ้างอิงได้นะครับ ปัจจุบันนะครับได้มีศิลปินมากมายไม่ว่าจะเป็นศิลปินวาดภาพ ศิลปินที่แต่งเพลง ศิลปินที่ทำงานหรือผลงานศิลปะทางด้านดิจิตอลมากมาย เขาได้เอาสินทรัพย์ตัวนี้ไปผูกกับเทคโนโลยี NFT แล้วนำมาขายทอดตลาด คุณรู้ไหมครับว่าถ้าศิลปินมี ถ้าศิลปินคนนั้นมีชื่อเสียงแล้วนะครับ สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นในรูปแบบของ Digital Asset ได้ มูลค่าของสิ่งของอันนั้นมันจะมี value มหาศาล ซึ่งนะครับมันมีตัวอย่างมากมายในการขายผลงานเหล่านี้นะครับ ได้เป็นร้อยร้อยล้านดอลลาร์ ภาพที่ผมอยากจะให้ทุกท่านคิดต่อนะครับว่า NFT เนี่ยสามารถเอาไปใช้งานอะไรได้บ้างในโลกอนาคต อันนี้นะครับผมขออ้างอิง หนังเรื่องหนึ่งนะครับในปี สองพันสิบสอง ชื่อว่า Ready Player One ถ้าใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วจะเห็นว่านะครับในอนาคตเนี่ยเราหนีไม่พ้นนะครับที่คนเนี่ยจะมีสังคมโซเชียลอยู่ในโลกเสมือน และจริงๆแล้ว Facebook เนี่ยนะครับก็มีแผนที่กำลังจะพัฒนาสื่อสังคมออนไลน์ใน Virtual Reality อยู่ ผมให้คิดว่าถ้าโลกเรามี Virtual Reality แล้วเราใส่แว่นตาเนี่ยนะครับแล้วเข้าถึงโลกเสมือนได้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการจับจองพื้นที่ในโลกเสมือนครับ การจับจองพื้นที่ในโลกเสมือนหนีไม่พ้นครับที่จำเป็นที่จะต้องอาศัยสิทธิ์ในการจับจองพื้นที่เทคโนโลยี NFT เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือ Digital Asset อันนี้เราสามารถจับจองพื้นที่ในโลกเสมือนนี้ได้ แล้วในโลกเสมือนนะครับเราก็คนคนหนึ่งในนั้น เราอาจจะอยากจะเป็นคนสวย คนหล่อ คนที่มีพลัง เราก็สามารถซื้อไอเทม มาเพิ่มเติมตัวเราได้นะครับในโลกเสมือนอันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในโลกเสมือนแล้วคุณอยากมีความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นมา คุณสามารถที่จะใช้เทคโนโลยี NFT เนี่ยนะครับในการซื้อไอเทมต่างๆที่อยู่ในโลกแห่งนั้นได้ เสมือนหนึ่งว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ในโลกจริงๆ แต่เป็นโลกจริงๆที่อยู่ในโลกเสมือน วันนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ก็คือการทำระบบการเงินในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีที่เป็นระบบ DeFi หรือ Decentralized Finance มาผูกเข้ากับเกมครับ เกมนั้นนะครับชื่อว่า Mobox เกมนี้นะครับใช้เทคโนโลยี NFT เป็นเบื้องหลังเราซื้อตัวละครมาแล้วเอาตัวละครมาฟาร์มเข้าไปในระบบ DeFi ก็เหมือนกับเรากำลังเล่นเกมอยู่แล้วซื้อไอเทม สิ่งที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มันเพิ่มเติมมาคือเมื่อเราเล่นเกมนี้แล้วเราได้ตังค์ครับ แต่การเล่นเกมนี้มันจะต้องใช้เทคโนโลยี NFT ที่เป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังในการทำให้เทคโนโลยีตัวนี้กับระบบการเงินที่เรียกว่า Decentralized Finance หรือ DeFi เนี่ย merge เข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในโลกอนาคตเนี่ยนะฮะผมว่าเทคโนโลยี NFT สามารถมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Digital Asset ได้มากมาย อยู่ที่ว่าใครจะมองเทคโนโลยีตัวนี้ออกแล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้ก่อน ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ชนะในเกมนี้ครับ เป็นไงครับ นี่นะครับคือ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ ครับวันนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วยังไงเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ